ท้อง
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ เสือพาไปหายไปไหนมาทั้งวัน
อ
FC ถา
นี่ก็อยู่ในห้อง
สมมา
มหา
เร็วจ้างเลยวิ่งออกมา
ไม่เรา
โอ๊ยตกใจ
<laughs>
จะไปเล่นที่เก
เออ
โอ้เดี๋ยวไม่ได้มองหน้านะพูดนึกเลย
เอ้าก็มีงานรำก็แต่งหน้าไว้เลยค่ะ
ป๊า
เออ
ดแต่งหน้าแต่4 โมงแรง
แมนค่ะ เหมือนเราไปแสดงคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ค่ะจ้ะ
เหมือนเนี่ย เหมือนอันนี้
อย่าบอกนะน้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัว
นี่ไงคะ อือหือ
แน่นอนแซ่บหลาย
เป็นไงเป็นไงหิวเลย
เอาบอกมาก่อนหายไปไหนมาทั้งวันเลยเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอก
เออ
เออ
ไปหาขาก่อน
อะไรเงี้ย
อืม อืม เสือลมหนาวมาแล้วนะเสือนะ
อืม
อืม
หาคู่หรือยังเหรอ โนโนคนโน้นคนโน้น
อ๋อแล้วไป
เสือบอกปีนี้จะหาแฟนดิ
สิ้นปี
เหรอก็จะใกล้สิ้นปีแล้วนี่
เพราะว่าปีนี้เขาไม่รับแฟนแต่สิ้นปีปีหน้ารับแฟน
จะสิ้นปีแล้ว อืม
เออ ใครท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเสือได้เลย นะ ID ไลน์เสือได้เลยอยู่หน้าจอ
เอาอายุเท่าไหร่เสือ
อืม
อายุ18 ถึง 22
โอ้โห
เยอะไปกว่านั้นหมดสิทธิ์ใช่ไหม
รับคนอายุ18 ถึง
22
22
แล้วเสืออายุเท่าไหร่
ถ้า 40พวกเราหมดสิทธิ์
เสือชอบกินเด็ก
นี่ไง
กินเส้น เสือชอบกินเส้น
ชอบกินเส้น
<laughs> เดี๋ยวถามจริง ไอ้ที่ไม่แดดนี่ไม่มีมีนั่งเยอะแยะนะ
ตอนแรกมันไม่แดดแต่ทีนี้มันมามันแดด
<laughs>
มันแดด
เสือเอาแดดมาด้วย
อืม อืม นั่งกินข้าวท่ามกลางแสงแดดวิตามินซีอะ <laughs> วิตามินดี
อืม
ข้าวอะไรนี่เที่ยงเช้าบ่ายเย็น
อืม
บ่าย
อืม
เมื่อเที่ยงกินแล้ว
อุ๊ยเราลืมสังเกต
เขาเลี้ยงอะไร
วันเนี้ย เขาโกนหนวด โอ้โหดูหน้าเขาเกลี้ยงเลยอ่ะเกลี้ยงเกลามากเลยอืม
เขาเลี้ยงอะไรตอนเที่ยง
เออ
เลี้ยงไอ้อะไรนะ
อืม
ข้าว
เสือเหมือนพ่อเลยเนาะ
ข้าวไก่
เหมือนพ่อมากเหมือนแม่ด้วย
พ่อเสือ
ไก่กระเทียม
เอาพ่อเสือไง หน้าเหมือนกันเลย
ไก่ทอดกระเทียมไม่ต้องกลางวันอ่ะไก่ทอด
เออ เอาไม่
ไม่
กระเทียม
ได้ดูคลิปเขาเหรอ
เคยเห็นพ่อผม
เขาทำอะไรไป
เออ
พ่อเสือ
อบรมอะไร
อืม
อบรมเรื่อง การดูแลผู้ การดูแลชาวบ้านในเขตชุมชนของเรานะไม่ว่าแต่ละวันเราจะต้องให้คำแนะนำใครบ้านเลขที่เท่านี้มีคนอายุเยอะไหมมีคนป่วยเป็นโรคอะไรไหมมีคนมีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรไหมอะไรเงี้ย
พี่
อืม
หนูจะทำยังไงวะ มันไม่ได้เหรอหนูไม่ใช่คนที่นี่เนาะ
อะไร
หนูสามารถ เบิก แพมเพิร์สไปให้ยายได้ไหม
<laughs>
หนูจะใช้สิทธิ์อะไรมีสิทธิ์อะไรไหม
ที่นู่นไม่มีหรอของ
มี
อสมที่นู่นอ่ะ
ก็ต้องไปเบิกที่นู่น
ไม่เบิกที่นู่น
ก็นั่นแหละหนูถามต้องเป็นคนที่ใครที่มันใช่ไหม
อืม
อืม
อืม ก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่
ใช่
มันร้ายยังไงมั้ง
เพราะว่าที่นั่นเขาก็มีอสมประจำ
อืม
นี่เขาก็ให้ทุกเดือน
อยู่แล้ว นั่นแหละอืม
เขาให้อยู่แล้วแต่แค่เพียงอยากถามว่า
อืม
เราอยู่ที่นี่เราใช้สิทธิ์อะไรยังไงได้ไหม อืม
ดาดาไปไหนมา
แบบว่าเหมือนค่าแบบ เออยายเราป่วยอย่างเงี้ยเราได้ไหมอะไรแบบนี้นะ
ถ่ายคลิปนู่นมาเต็มคาราเบลแล้วไม่ถามว่าคนนั่งข้างหน้าเนี่ย
อืม ใคร ป้าแต่บ้านเต็มแล้ว
ใครนั่งหน้าเสือเนี่ย
แอน
ป้าแต่บ้านเต็มแล้วเหรอ
แอนเพิ่งได้8
เออ
ปุ๊ได้6ปลาแถวบ้านน่าจะได้7มั้ง
อืม
เขาตรวจสอบหมดละ แต่เรายังไม่รู้เลยเราได้กี่คลิป
อืม
เรารู้หมดแล้วใครได้กี่คลิปแล้ว
อืม อืม
อืม
ปล่อยกว่าจะได้ มันเป็นอะไรถึงตรวจสอบนานเสือ
วันนี้ YouTube มีปัญหาด้วยวันนี้
มันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ไหม
อืม
เราถามน้องน้ำมนต์ลำตะเวนนะ แล้วเราก็ถ้ามีออเดอร์ปริ้นเราจะได้ไปปริ้นช่วยป้าอีกตอนค่ำ
ก็นั่นแหละ
อืม
มันจะได้ไม่พะว้าพะวงพร้อมเลยไหม
อืม
เนาะมันแดดไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกแป๊บเดียว
อืม
ถ้าน้องน้ำมนต์พร้อมนะ
อืม
อืม
มันจะมีออเดอร์เข้ามาอีกเหรอ
อ๋อมันมีอยู่
มีมีมี
แต่ว่าแอนมันยังพิมพ์ไม่ทัน
ใช่เขาบอกว่าอย่ากดดันนะจ๊ะ
เขาบอกอย่ากดดันไม่ทำแล้ววันนี้เหนื่อย
บอกถ้าไม่งั้นก็รอยาวไปจน27เลยนะ
<chuckles>
อ๋อถ้างั้นก็แล้วแต่
จะค่อยว่า
ไม่รู้หนูฟังแค่บอกว่า
เขาพูดอย่างนั้นแหละแต่ค่อยว่าเขาก็ปิ้นมาให้อยู่ดีนั่นแหละ
ไปส่งก่อน ก็ทยอยเป็นไม่งั้นก็ไอ้หมิวแพ็คเอาป้าแพ็คเอง
อืม
ให้หนูฟังบอกว่าเอาไปส่งเลยแล้วก็
กลับมาปิ้นใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปิ้นให้เดี๋ยวกินข้าวก่อน
แอร์ได้ละ
อืมบอกว่าเดี๋ยวเขาพักเที่ยงกินข้าวก่อน
บอกว่าพักเที่ยงเขาไปกินข้าว เออเดี๋ยว ให้ไปส่งก่อนเลยเขาบอกแบบนี้หนูได้ยินว่าอย่างนี้นะ
อืม อืม ก็บอกว่าอย่ากดดันใจเย็นๆว่ะ
นั่นแหละนี่แหละใช่
<laughs> บอกว่าไม่ได้กดดันทำซื่อๆว่ามีออเดอร์อีกไหม
เพราะว่า
ว่าเราจะได้แพ็ค
บางทีเขาก็ต้องโทรไปด้วยไงว่าออเดอร์ยัง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ปริ้นอย่างเดียวไม่
FC ยังเอาอยู่ไหม
อืม
ต้องคุยด้วยเนาะ
ใช่ยังเอาอยู่ไหมเอาเพิ่มไหมหรือยกเลิกไหมเพราะว่ามันนาน
เขาอยู่บ้านหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างนี้เออ
โอ้โหเราเห็นเสือกินมาม่าเราก็หิวมาม่าเจแล้วงานนี้
เรือ คุณปาริชาติ ที่รัก
อืม
ได้รับแล้ว
อืม
ไอ้แม่ดา
อืม
ดอกแคเจ้าหวานเนาะ
อะไร
หวาน
อืม
โอ้โหทีแพ็คของชวนกินไม่กินนะที่อย่างนี้
เมื่อกิน
มันกำลังร้อนๆอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย อืม
เฮ้ยเขาแบบมากินอ่ะ ฮอนเย็นก็แซ่บ ไม่กินเนี่ย
แดดส่อง
เลื่อมตา
แดดส่องเลื่อมตา กลับมาหายไปไปงานอสมตั้งแต่เช้า นะ แล้วก็เพิ่งกลับมานะ ว่า
เราได้6 คลิปนะถึงเราไม่อยู่นะ
FC
<laughs>
<laughs> FC ก็น่าจะรู้นะว่างานอสมนี่เวลาอบรมเนี่ยทั้งวันเหมือนกันนะ ทั้งวันนะท่านใดที่เคยเป็นอสมเนาะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่เคยเป็นอสมมาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะ FC เนาะ แดดเปรี้ยงๆเลยนะ FC เนาะ วันนี้นะก็มีข่าวดีนะงานรำสองเจ้าภาพนะวันนี้
ได้กลับมาแล้วนะคะคู่หู มาด้วยความหิวโหย
นะวันนี้เรารำนะคะ
หิวไม่หิวก็กินแบบนี้ใช่ไหม
เด็กน้อย
สองงานเหรอวันนี้
ไม่เด็กน้อยงานหนึ่ง
ใช่
ของเด็กๆงานหนึ่ง
ใช่เขาเอาแต่เด็กเขาไม่เอา
ใช่เขาไม่ได้ไปใหญ่ <laughs> เอาแต่เด็กนะคะ นี่นะคะอาจจะเหลื่อมตานิดนึงนะ FC นะ เพราะว่าแดดมันส่องตา ค่ะก็ฝากชมคลิปด้วยนะคะ FC เนาะนะดันคลิปไม่แน่พี่น้องค่ะ FC ทุกท่านเลยนะ
อยากกินอ่ะ หนูกินอันนึงนะ
อืม
เลือก
อ่ะอร่อยอร่อยอร่อยนะ โอ้โหกินใหญ่เลย FC เอ้ยแสดงว่าหิวนะ
อืม
เขาได้เลี้ยงข้าวไหมเสือ
กินข้าว
เลี้ยงข้าว
กระเทียมอะไรนะ
ข้าวผัดกระเทียมพริกไทย
ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย
อ๋อพริกไทย แต่ว่า
แต่ว่าไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเนาะ ต้องเติมมาม่า
<laughs> เพราะเรากินเยอะ
เสือกินเยอะ
<laughs>
เอ้าไม่เยอะใช่ไหม
เราก็เลยเอามาม่ามา
โอ้
มาเสริม
ว่าแล้วเชียวเพราะเสือเขาเป็นคนกินข้าวเยอะนะ FC นะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มมาแล้ว